หลังจากที่ปลอมตัวกันมาเป็นตำรวจเก๊นะครับบุกเข้าไปตบทรัพย์ที่ร้านแห่งหนึ่งย่านมีนบุรีสุดท้ายตำรวจตามไปรวบได้เกือบยกแก๊งตอนนี้เหลือแค่ผู้จ้างวานเท่านั้นครับตำรวจสน.มีนบุรีครับนำกำลังเข้าไปจับกุมของกลุ่มตำรวจเก๊หกคนคาบ้านเช่าย่านสุขุมวิทเป็นคนไทยห้าคนแล้วก็ต่างชาติหนึ่งคนหลังอ้างตัวเป็นตำรวจเข้าค้นสิ่งผิดกฎหมายภายในร้านค้าผู้เสียหายที่ย่านร่มเกล้าข่มขู่ว่ากระบอกไฟฉายที่ตรวจพบเป็นบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายซ้ำยังมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ต้องจ่ายค่าปรับ สามหมื่น บาทผู้เสียหายก็ต่อรองเหลือ หนึ่งหมื่น บาทครับหลังถูกจับกุมผู้ต้องหารับว่ามูลเหตุเกิดจากนายโกแวนอดีตพนักงานของร้านที่เป็นของผู้เสียหายนะครับแล้วก็ภรรยาแค้นใจที่ถูกไล่ออกเนื่องจากนายโกแวนติดสุราแล้วก็ขโมยของหลายครั้งจึงจ้างลูกมือของตำรวจสน.แห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพเซตทีมมารีดทรัพย์ผู้เสียหายสุดท้ายผู้ต้องหาทั้งหกคนถูกแจ้งห้าข้อหาหนักครับร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจร เป็นการกรรโชกทรัพย์ครับลักทรัพย์แล้วก็แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานส่วนนายโกแวนแล้วก็ภรรยาอยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ